เอาละนะครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรามาสอนสร้าง ส้วมพระโบราณนะครับหรือบางที่อาจจะเรียกว่าฐานนะครับ บางที่อาจจะเรียกว่าเวทอะไรประมาณนี้นะครับเป็นส้วมพระโบราณเนาะจะทำด้วยไม้นะครับบางที่ก็เป็นก่ออิฐถือปูนนะครับบางที่ก็เป็นทั้งสองอย่างนะครับผสมผสานรวมกัน นะครับวันนี้เราจะมาสอนสร้างแบบง่ายๆเลย นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันด้วยการวางบล็อกนะครับนี่ครับหินแบบนี้ นะครับวางไปทั้งหมด9คูณ5บล็อกนะฮะ9คูณ5นะครับเริ่มเลยนะครับ
Wow!
1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะ ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ครับ2 3 4 5 6 5แล้วนะครับเกินนะฮะ9คูณ5นะครับอันนี้ก็เป็น9เนาะ2 3 4 5 6 7 8 9นะครับตอนนี้ก็ปิด นะครับประมาณนี้ นะครับความสูงก็ประมาณสัก2บล็อกนะครับ นะครับนี่ ง่ายๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ จากนั้นนะครับให้เราวางเสาไม้ตรงนี้นะครับวางไปทั้งหมด1 2 3นะครับ1 2 3นะครับ1 2 3 1 2 3นะครับ ทีนี้เราก็วางอีก นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับวางผ้าไปเลยนะครับ มาแบบนี้นะครับ เป็นแนวนอนนะครับ วางเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับอันนี้2บล็อกแล้วก็พาดไปเลย นะจากนั้นตรงนี้ก็ทำการวางตรงนี้ครับ ดูนะครับการวางเราใช้บล็อกไม้หรือบล็อกอะไรก็ได้นะครับสีโทนนี้เลย นะครับ วางลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับมี2ห้องเนาะ นะครับนี่แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็น นะครับแบบนี้เลย นะครับปิดเลย ส่วนด้านนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ทำเป็น ช่องระบายอากาศตรงนี้ก็ได้ นะครับ นี่ตรงนี้ด้วย นะครับเอาไว้ระบายอากาศ นะครับแล้วเราก็ใส่รั้วเข้าไป นะครับ เป็นหน้าต่างอะไรอย่างนี้ เป็นช่องระบายอากาศก็ได้นะครับ นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้ท่านทำฐานแบบนี้นะฮะ ด้วยหิน นะครับส่วนตรงนี้ก็ปิดเป็นอีกห้องหนึ่ง นะครับลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นไม้ก็ได้ปิดไป นะครับก็จัดเรียงให้สวยงามนะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้นะครับห้องหนึ่ง นะครับก็ทำเป็นบันไดขึ้น นะครับ วางอย่างนี้ครับ1บล็อก แบบนี้นะครับ แล้วก็วางบันไดครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นะครับก็ทำที่กั้นหน่อย ละกันนะฮะ นี่ นะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะครับ นะครับหลังจากที่เราปรับไปเรียบร้อยนะครับมาตรงนี้ก็ทำเป็นลักษณะของ นะครับสแลบก็ได้นะครับตรงนี้ เป็นสแลบตรงนี้ นะครับ แล้วทีนี้ก็ นี่นะครับ ขุดหลุมตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ ใส่น้ำลงไป นะครับตรงบริเวณนี้ นะครับไปอีกห้องหนึ่งนะฮะ จะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นก็นำนะครับตรงนี้มาปิดไว้ นะครับ นี่วางแบบนี้ก็ได้นะครับ จริงๆต้องเป็นไม้พาดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับในการประดิษฐ์ นะครับจะวางแบบนี้ก็ได้หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ ตรงนี้ก็ วางทอสหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ต่อไปนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นะครับวางแบบนี้ครับ ปึ๊บ นะครับตามมุมนี้เลยครับ นะครับจากนั้นที่เรานะฮะวางบันไดแบบนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับแล้วก็วาง1 2 1 2ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วางครับ1 2แบบนี้ครับ1 2 1 2บันไดนะครับ1 2แค่นี้พอจากนั้นนำสแลบนะฮะ ยื่นมาเลยครับ สแลบวางตรงระยะนี้นะครับ นี่ ลากเลยครับ ลากมานะครับ ตรงนี้ก็นะฮะวาง นี่แบบนี้ นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้ก็ทำการ นะครับปูตรงนี้ไป นะครับ ตามแนวเลยครับ นะครับ เนี่ยวางไปตามแนวเลยฮะ นะครับ ตรงนี้ก็ใช้บล็อกมาตรงนี้ นี้เราก็นะครับ นำ โคมไฟนะครับมาวาง ส่วนผนังนะครับ บางคนบอกว่า ผมอยากให้สีตรงนี้ดูตัดกัน นะครับเราก็แก้ไขเป็นสีนี้ได้ นะครับเห็นไหมสีก็ตัดกันแล้วนะฮะเรียบร้อย นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามานะครับจุดทอดใหม่แล้วกัน นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็ วางปิดแบบนี้นะครับ ปิดไปเลย นะครับ นะครับทำแบบนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ทุบไป นะครับในส่วนที่ยื่นออกมา ปั๊บ ในกลับหัวครับ แล้วก็วางตรงนี้ซ้อนเข้าไป อ้าวนะครับเมื่อกี้วางผิดไปนิดนึง นะครับก็ประมาณนี้แหละ จากนั้นให้เรานะครับห้อยโคมไฟไว้ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นนะฮะให้เรานะครับทำเป็นเพิงยื่นออกมาตรงนี้นะครับ คล้ายๆเป็นพลายนะฮะยื่นออกมานะครับหนึ่งแถวครับ สอง 3นะครับแล้วก็ นำรั้วนะครับ ลงมาด้านล่างเลยครับ ตรงกลางครับ นะครับจากนั้นเปลี่ยนเป็นรั้วหินนะครับ แบบนี้ นะครับวางด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็วาง ทอดให้เหมือนเดิมนะครับ นะครับตรงนี้เราก็อาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ นะครับทีนี้ก็ทำเป็นแบบนี้หรือจะปิดไปด้านบนก็แล้วแต่นะครับโอเค ตรงนี้ ก็ตกแต่งนะครับ ด้วยต้นไม้ใบหญ้า นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นะครับทีนี้เราก็ทำประตูนะครับแบบไหนก็ได้ นะครับ ตามสะดวกเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนาะให้เรานะครับยื่นออกมานะครับปิดตรงนี้เลย ใช่ไหม นะครับได้นะครับตรงนี้ ยื่นออกมาครับปึ๊บลากเลยครับ ปึ๊บนะครับก็ปิดไปตรงนี้ ตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็ปิดได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะปิดได้ นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ประมาณนี้แหละ นะครับตรงนี้เราก็อาจจะยื่นกันหน่อยนะครับยื่นมา ก็ได้นะครับ เราก็อาจจะขยับเสามานี่ นะครับก็แล้วแต่นะครับใครไม่ขยับเสาก็ได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับ นี่ผมก็จะลองขยับเสาดูนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นผมจะลองปรับเป็นมอดเงาท่านผู้ชมรับชมดูนะครับ นะครับ ว้าวนะครับ นะครับ งดงามเลยนะฮะทีนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น ส้วมพระโบราณ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ นะครับ อันนี้ผม ได้แบบนะครับ หรือเป็นแรงบันดาลใจนะครับ มาจากวัดใหญ่สุวรรณารามนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรี นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ลองไปหาชมกันได้นะครับ ก็จะเป็นส้วมพระโบราณ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ลองสอนสร้างอะไรนะฮะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดู นะครับ สำหรับวันนี้ก็บายบายครับ